สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมทนายซ้งจากอาริอันประกันชีวิต ผมเชื่อว่าระหว่างคำว่าทรัพย์สิน กับหนี้สิน หลายๆท่าน ก็คงจะ ชอบคำว่าทรัพย์สิน ไม่ชอบคำว่าหนี้สินแน่นอน และมาถึงวันที่เราต้องตายจาก หากเรามีทรัพย์สิน และหนี้สิน ปนกัน นะครับ ทายาทหรือคนที่เรารัก นะฮะ เขาไม่ใช่ รับเฉพาะ ทรัพย์สิน อย่างเดียว นะครับเขาจะต้องทั้งรับผิดและรับชอบด้วยนั่นหมายถึง เวลาที่เราไม่อยู่ เวลาที่เราตายจาก เขาจะต้องรับไปทั้งทรัพย์สิน และหนี้สินที่เรามีอยู่เช่นกัน จะดีกว่าไหม ถ้าเรา เตรียมตัวป้องกัน ให้กับคนที่เรารัก ให้เขารับไป แต่สิ่งที่ดีๆนั่นคือทรัพย์สินที่เราตั้งใจจะมอบให้เขา ส่วนหนี้สิน ที่ยังมีอยู่ นะครับ ให้ประกันชีวิตมาแบกรับภาระหนี้สินตรงส่วนนี้ เพื่อว่า หนี้สินตรงส่วนนี้ที่เรามี จะได้ไม่ต้อง นำไปหักกับทรัพย์สิน ที่เราตั้งใจจะมอบให้เขา นะฮะเพราะถ้ามิเช่นนั้นถ้าเราไม่เตรียมตัวป้องกันโดยใช้ประกันชีวิตเป็นเครื่องมือ นะครับเจ้าหนี้ นะฮะเขามีสิทธิ์ตามกฎหมาย ที่จะ เรียก หนี้สิน ที่ทายาทได้รับ นะฮะที่ทายาทได้รับทั้งทรัพย์สินและหนี้สิน นะฮะจะเรียกหนี้สินที่ทายาทได้รับจากทรัพย์สินของผู้เสียชีวิต นะครับหักไป ดังนั้นทายาทคนที่เรารัก ก็จะเหลือทรัพย์สินน้อยลง นะครับนะฮะแต่แน่นอนครับเจ้าหนี้ก็คงจะไม่สามารถ เรียก ให้ทายาท ได้รับผิดชอบยอดหนี้ทั้งหมด ที่ทายาทไม่ได้ก่อ จะเรียกได้เฉพาะ นะฮะที่ทายาทได้รับทรัพย์สินจากเจ้ามรดกเท่านั้น นะครับดังนั้น ถ้าเป็นการดีก็คือ ซื้อประกันชีวิตเพื่อให้มัน cover หนี้ ที่มีอยู่ นะฮะเพื่อจะได้ผลักภาระหนี้ตรงส่วนนี้ให้ประกันเขารับผิดชอบ ทายาทของท่านคนที่ท่านรักก็จะได้รับทรัพย์สินที่ตั้งใจจะมอบให้กับทายาทของท่านในวันใดวันหนึ่งที่เราต้องจากไป ได้รับไปเต็มๆและจะดีมากขึ้น ถ้าหากเรา นะฮะที่เป็น คนที่เป็น คุณพ่อคุณแม่เขานะครับ เตรียมการทำประกันชีวิตในหลักทรัพย์ที่มากขึ้นไปอีก เพื่อวันใดวันหนึ่ง นะฮะนอกจากหัก หนี้สินแล้วก็ยังเหลือเงินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่ง มอบให้เขาเพิ่ม เป็นทรัพย์สินอีกก้อนหนึ่งที่เราได้สะสมไว้ในขณะที่เรายังมีชีวิต มีปัญหาปรึกษาผมได้ผมยินดี ขอบคุณครับ